สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในวันนี้ ยังไม่ถึงเวลาดีนะครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสดๆเมื่อเช้านี้ ก็ผมตั้งปลุก ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เจ็ดโมงเพราะว่าตอนเช้าเรานัดกับทีมไว้ว่าจะมา ซ้อมรันทรูกันอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็ลืมตาตกใจตื่นขึ้น ผมก็ตกใจเพราะว่า ไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก คิดว่าตัวเองหลับจนไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก คิดว่า เอ่ออุ๊ยสายแล้วยังสายหรือเปล่า แต่ตกใจหยิบนาฬิกามาดู เราตั้งปลุกไว้เจ็ดโมงแต่ตอนที่เราตื่นเนี่ย หกโมงห้าสิบแปด นาที ก็ผมเชื่อว่าพระเจ้าปลุก ผมแค่จะขยายความว่าพระเจ้าทำการเหนือ เหนือสิ่งที่เรากำหนดทุกอย่างเราตั้งปลุกเจ็ดโมงพระเจ้าตกปลุกหกโมงห้าสิบแปด ซึ่งดีกว่าเจ็ดโมงเพราะผมต้องขยี้ตาต้อง เมาขี้ตาแป๊บหนึ่ง เพื่อให้เจ็ดโมงนั้นได้เริ่มต้นวันใหม่กับพระองค์ ครับพี่น้อง สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในสัปดาห์นี้ พี่น้องทุกท่านคงมีประสบการณ์ที่เคยพบเจอเกี่ยวกับความยากลำบาก เป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นไปได้ยากมากๆในชีวิตของท่านท่านไม่มีทางทำได้เลย แต่พระเจ้าหลายครั้งประทานความเชื่อ และช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ บางเรื่องเกินสติปัญญาและเกินกำลังของเรา ใช่แล้วพี่น้องเมื่อเราพึ่งพาพระองค์ พระเจ้าจะนำเราผ่านไปได้อย่างสวยงามทุกครั้ง ให้เราร่วมกันถวายการสรรเสริญและนำเรื่องราวเหล่านี้ ประกาศแก่โลกใบนี้ประกาศแก่ผู้ที่ยังไม่เชื่อว่าพระเจ้าทำการสิ่งใดในชีวิตเรา ในพระธรรมสดุดีกล่าวไว้ว่า ข้าแด่พระเยโฮวา ขอทรงเป็นที่ยกย่องเชิดชู ในกำลังของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องเพลงสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์ใช่แล้วพระองค์ทรงอยู่เหนือโลกาพี่น้อง พี่น้องให้เรายืนขึ้นนมัสการพระองค์ด้วยกัน ด้วยความชื่นชมยินดีพี่น้อง มอบถวายทุกสิ่งแด่พระองค์ ฮาเลลูยา ยิ่งใหญ่ แผ่นดินรวมร้องเปรมปรี ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ฮาเลลูยา พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรยกย่องพระนามเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงพระสิริของพระองค์พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนืออีกครั้งหนึ่งพี่น้องมอบถวายพระสิริของพระองค์ พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกายกย่องพระนาม เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใช่แล้วพี่น้องให้เราเล็กลงให้พระเจ้าใหญ่ขึ้นในชีวิตเรา ยกย่องพระนามเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ยกย่องพระนามพระองค์ด้วยกัน เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใค สิ่งใดเท่าเทียมเราผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรฮาเลลูยา ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคือคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญอ้าว ให้เราสาธุการพระนามด้วยกัน สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการ สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างเมื่อฉันเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญฮาเลลูยา แม้ความมืดมิดคือคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดอาเมน สาธุการ สาธุการพระนาม ได้ ส่องแสงทองลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสี้ยนน้ำไม่ต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญขอสรรเสริญพระเจ้าแม้ความมืดมิดคือคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้า สูงสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ พี่น้องทุกอย่างที่เรามี พระองค์ทรงให้ บางครั้งพระองค์ทรงเอาไป เราสรรเสริญพระเจ้าทุกสถานการณ์ฮาเลลูยา ทุกสิ่งเป็นของพระองค์ให้เราชื่นชมยินดีในพระพรของพระองค์ ฮาเลลูยา ทรง ทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไปทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญสาธุการ สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระสาธุการพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดฮาเลลูยาให้เราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สาธุการพระนามพระองค์พี่น้องให้เรานั่งลง ด้วยท่าทีแห่งการนมัสการ พี่น้องเราเข้ามาในพระนิเวศของพระองค์ในวันนี้ เพื่อที่จะเข้าใกล้ชิดสนิทพระองค์ ขอพี่น้องรวมจิตใจไปที่พระองค์ อยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงเหนือกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ พี่น้องให้เราหลับตา เชิญพระองค์มาอยู่ข้างเรา อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพั ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ เชื่อเราพี่น้อง ให้เราใกล้ชิดพระองค์ รับความรักจากพระองค์ด้วยกัน อยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงเหนือกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงามฮาเลลูยาอยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ให้เราบอกกับพระองค์พี่น้องดีกว่า พันวันขอที่เราจะเป็นที่โปรดปรานฮาเลลูยา ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่ข้าจะรักและบูชาพระองค์ให้เรานมัสการพระองค์ด้วยกัน ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยู่ตรงนี้ อยู่ตร นี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ทรงเสริมเรี่ยวแรง ทรงเสริมเรี่ยวแรงเมื่อข้าอ่อนแอ ทรงเป็นครั้งสับเป็นทางเที่ยงแท้ทรงเป็นลมหายใจพี่น้อง ให้พระเยซูเป็นลมหายใจของเรา เราลงกุนเพชรลำค่าหากทอดทิ้งไปคงเคล้าหนักหนาทรงเป็นลมหายใจข้า พระเยซู ข้าขอบูชา พระเมสโปโด ของข้า พระเยซู ข้าขอบูชา พระเมสโปโด ของข้า ทรงแบกกางเขน ทรงแบกกางเขนความบาปความอายด้วยใจสรรเสริญข้ายืนขึ้นใหม่ ทรงเป็นลมหายใจข้า เมื่อข้าล้มลงทรงประคองข้าเมื่อข้ากระหายทรงเติมใจข้า ทรงเป็นลมหายใจ ข้าให้เรานมัสการพระองค์ พระ เยซู ข้าขอบูชา พระเมสโปโด ของข้า พระเยซู ข้าขอบูชา พระเมสโป โดองค์พระเยซูให้เรานมัสการพระองค์พระเยซู พระ เยซู ข้าขอบูชา พระเมสโป โด ของข้า พระ เยซู ข้าขอบูชา พระเมสโป โด ของข้า พระเมสโป โด ของข้า ใช่แล้วพี่น้องพระองค์ทรงแบกกางเขน รับบาปแทนเรา ฮาเลลูยา วันเวลา วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการพี่น้องให้เรามองที่พระองค์ พระองค์ผู้เดียวที่สมควรทรงสมควร ที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดแผดเผา วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาวพระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไปพี่น้องให้เรายืนขึ้นสรรเสริญพระองค์องค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญฮาเลลูยาพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรพระองค์ทรงสมควรฮาเลลูยาพี่น้องให้เราสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนพี่น้องให้เรานมัสการด้วยกัน และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงบอกกับพระองค์พระองค์ทรงสมควรแก่การสรรเสริญอีก ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าให้เราปรบมือถวายการสรรเสริญแด่พระองค์
เอเมนสรรเสริญพระเจ้า
พระองค์เพียงผู้เดียวสมควรแก่การสรรเสริญฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า บิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้เรานำเครื่องบูชาแห่งการนมัสการมาถวายแด่พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีและพระเจ้าเท่านั้นพระเจ้าองค์นิรันดร์พระเจ้าก่อนปฐมกาลพระบิดาเจ้าข้าพระเจ้าทรงเหมือนเดิมและทรงประทับอยู่กับเราที่นี่มารับการเครื่องบูชาแห่งการนมัสการของเราทั้งหลายโอ้พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใดพระองค์ตรัสว่าเครื่องบูชาที่พระองค์รับได้นั้นคือจิตใจที่ฟกช้ำจิตใจที่สำนึกผิดเมื่อจะเข้ามาหาพระองค์พระองค์ไม่ดูถูกและโดยเมตตาของพระองค์พระองค์จะยกเราขึ้นมาและโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้เราได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพราะพระบุตรได้มาแล้วเพื่อจะรับโทษความผิดบาปรับความอายรับความชอกช้ำรับสิ่งที่เป็นมลทินทุกอย่างจากชีวิตของเราข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราเข้ามาหาพระองค์ด้วยความถ่อมใจและด้วยใจที่เปิดออกต้องการพระคุณของพระองค์เข้ามาหาพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยจิตใจที่หิวกระหายและอยากจะพบพระพักตร์ของพระองค์ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอวันนี้เองที่เราจะมีโอกาสเข้ามาใกล้ชิดพระองค์เข้ามาใกล้ถึงโต๊ะเสวยของพระองค์เข้ามาได้พินิจพิจารณาถึงราชกิจของพระเยซูที่กางเขน มีโอกาสพิจารณาถึงความทนทุกข์ของพระองค์ได้มีความรู้ซึ้งถึงพระเมสสโปดกของเราโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระเมตตาของพระองค์พระพรของพระองค์ได้หลั่งไหลสู่ชีวิตของเราเหมือนดั่งแม่น้ำตลอดมาพระบิดาเจ้าและบัดนี้เราจะอยู่กับพระองค์เพื่อจะให้พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์บิดาเจ้าข้าเพื่อชีวิตของข้าพงหลายนั้นจะสำแดงพระสิริของพระเจ้าพระฉายของพระองค์พระฉายของพระบุตรบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงข้าพงหลายเพื่อที่จะออกไปเป็นพระพรของพระองค์เพื่อคนไทยเพื่อคนในครอบครัวของเราเพื่อคนในที่ทำงานของเราเพื่อคนในโลกนี้จะได้รู้จักพระเยซูคริสต์ได้ถวายเกียรติพระองค์ได้นมัสการพระองค์ให้พระสิริของพระองค์เต็มอยู่ทั่วโลกนี้พระบิดาเจ้า เราปรารถนาเช่นนั้นเราขอนมัสการพระองค์และตรัสกับเราแตะต้องเราคนที่แสวงหาอยู่ให้มีความแน่ใจว่าเขาได้มาถึงพระเยซูแล้วและวันนี้เขาจะได้รับความรอดความหวังแห่งความรอดนิรันดร์ก็จะอยู่กับเขาพระบิดาเจ้าวันนี้เราจะพบกับพระองค์และได้รับฤทธิเดชเต็มขนาดของพระองค์ในทุกสิ่งที่เราต้องการขอบคุณพระเจ้าขออธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน